ค่ะ
อ๋ออยู่ที่เจดีย์
ง่วงนอนแล้วเหรอ
อืมว่างแล้วมันเด็กดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
อืม กินอะไรไป
เล่นใกล้แจพักแล้วอ่ะ
นะหอมจังเลยเนี่ยทาแป้งอะไรเนี่ยอืม
อืม แป้งไอ้อันนั้นน่ะไอ้เดิม
อืม ไอโอเดิมถ้ามันหมดเขาไม่ผลิตแล้วใช้แป้งอะไรดีอะ
โอ้ยเขาผลิตมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
อืม
ปากหนูเหม็นไหมเนี่ย
อืมอืม
มีหลายคนบอกว่าปากไม่เหม็นแต่ว่าหนูไม่ได้แปรงฟันเลยทั้งวันวันนี้เนี่ย
อืมนะ
ไม่มีกลิ่นปากเหรอ
อืม
ปากหอมนะเนี่ยฟันผุป่ะเนี่ย
โอ้ดิ
อืมผุเหรอไม่ไม่เหม็นนะ
อืม
มาดมนมนิดนึงดมนม
อืม ทำไมนะ เอ้ย นอนนะ
คิดถึง มาอยู่ทั้งวันคิดถึง
อืม
ขึ้นเครื่องครั้งแรกตั้งแต่โควิด
3 เดือนนะมั้งเนี่ยโอ้ยคือ
แต่คนก็เยอะอยู่ไปละนอนละคุณไนท์
อืมอืมอืมไปเถอะนอนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซอยผมให้อีกหน่อยนึงนะปะ
ไปต่อยทำไมเก้า
ให้มันสั้นเป็นทอมบอยไปเลย
โอ้ ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้เนี่ยพอ
ไม่เอา โอเคโอเคโอเค